ขวาร้ายซ้ายดีตรงดีครับรออะไร
ตรงไป ได้ไปขวาไปขวาเชื่อกูปืนไปขวาไปขวาเชื่อกู
เอ้ย
เชื่อกู
อย่าเพิ่งหยุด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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบกลับก่อน
ไปไปไป ไปไป ไปไปไปนึงนะ
ไอ้ปืนถอยไอ้ปืนลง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 ห้ามดึงห้ามดึง
ได้นี่ไงไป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 
โอเค
ไอ้ปืนไปได้ละ
ที่เหลือ
เสร็จแล้ว
ขึ้นได้หมดทุกคน
เอาห้อย
เฮ้ย
ไอ้ปืนไอ้ปืนเดินเดินไปข้างหน้าดิ
เดินไป โอเคมันต้องเดินไปข้างหน้า
เออ
อ้าวอ้าว
มันต้องเดินไปข้างหน้านิดหนึ่งมันจะได้เห็นที่
เออมันต้องเดินไปข้างหน้าวะ ไม่
โอ้โห
ยา
ดูทางเลี้ยวมันเลย
กลัวยาก็กลัวยา
เราจะคิดซะว่ามันเป็นออบบี้ที่ไม่มีโซ่อยู่แล้วกันนะ
ไม่ได้ดิ
ไม่ได้ดิก็มันตึงเลยครับขนาดเนี้ย จะคิดว่ามันไม่มีก็ไม่ได้
มี
ไอ้ปืนต้องรอเพื่อนด้วยปืนอย่ารีบไป
เนี่ยรออยู่กระทึบกระทึบเนี่ย
ตกทีนี่แม่งโคตรเสียว
ตกทีร้องไห้ โอ้ย
ไอ้ปืนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ต้องเดินไปข้างหน้าเดี๋ยวดูกัน
ครับเดินมา
ไอ้ท็อปอยู่เฉย
โอเคเรียบร้อยละเรียบร้อยละเรียบร้อยละ ปืนไปข้างหน้าอีก
โอ้โห
อ๋อกูโทษโทษโทษท็อปอยู่นี่แหละ
ๆครับไอ้
โอเค
ได้นี่ไง ขึ้นไปนี่ก็ไม่มีอะไรแล้ว หรือเปล่าวะ
เหรอ
มันก็แค่หัวกะโหลกเฉยๆอะ
พูดอย่างนี้ เอามาใกล้ๆเอามาใกล้ๆทุกคน
มันไม่มีโซ่อยู่เว้ยทุกคนมันไม่มีโซ่อยู่
มันมีเลย
มันมี
แกทำมือต้องกระโดดตามลำดับและ
เอาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆเผื่อดึงนะเออ โอ้โหมีโซ่อยู่ตรงนี้เลยร่องรอยโซ่
เออ
แล้วอะไรวะเนี่ยเราต้องไปแผ่นเดียวกันนะเว้ยเราต้องอันนี้เราต้อง
ไปเห็นเดียวกันนะเว้ยเอ้
โอ้ย
ยเอ้ย
เอาแผ่นไหนเอาแผ่นไหน
นี่
อันนี้เลยไปหนึ่งสองสามวาย
รอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ดึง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 
แล้ว
ดึงดิ
เออรอเลยดึงแล้วรอไปดึงแล้ว
เฮ้ยเพิ่งนับไอ้นี่
มันโดดถึง
ไอ้ต้องกระโดด
มึง ไม่ใช่แผ่นนี้นะเดี๋ยวไม่ใช่แผ่นนี้นะไม่ใช่แผ่นที่เราถึงเลยนะไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่จะลองโดดมันโดดถึงวะ
เออ ไม่มีแผ่นแบบนี่กว่า
โอเค
ไม่
นี้อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แผ่นนี้นะไม่ใช่แผ่นนี้นะไม่ใช่แผ่นนี้นะไม่ใช่
กูว่า ไม่กู รู้สึกว่าเราต้องยืนเป็นหน้ากระดานเราต้องยืนเป็นหน้ากระดาน
ไอ้ภูเข้าไปใกล้ๆไอ้ภูเข้าไป
ยืนหน้ากระดาน
เออเรากระโดดพร้อมกัน
แล้วเราก็โดดพร้อมกันนะ
ใช่ โอเคโอเคไม่ใช่แผ่นนี้นะไม่ใช่แผ่นนี้นะไม่ใช่แผ่นนี้นะแผ่นกำลังจะเข้าถึงนะ3 2 1 โดด
สองหนึ่งไป
ไม่ถึงโอ้ยโอ้ยโอ้ย้
โอ
เออ
ย
เอ้ยเอ้ยอยู่นี่ไว้ก่อนอยู่นี่ไว้ก่อน
นี่ตรงนี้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 
save ไว้ก่อนโอเค
อ๋อดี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 
รอดละ
เออแล้วมันจะโดดยังไงวะ
ไม่รู้ไง เอามานี่ไหม
โอ้โหเราก็ต้องคือกระโดดใหม่อะนะ
เอ้ย
คิดว่าเราสามารถโกงตรงนี้ได้เพราะกระโดดข้าง
ไม่รู้เอ้ามันตึง
นี่นะ สตาร์เชน ฮึบ
โหแล้วกูต้องกระโดดกระโหลกใหม่เลยเหรอ
ๆ <laughs> เออแล้วคือกระโหลกใหม่
เสียวใหม่เลยอะ
เออ
โอ้กูเห็นกู
มันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะ
ปวดหัวแล้ว
ฮึบ
เอ้า
เดี๋ยวปืน
เอ๊ะเอากูรัดคิวนี่มา
อ๋อมันกระโดดกระโดดอย่างเดียวแค่กระโดดอย่างเดียวที่เดี๋ยวมันปีนให้
ใช่
เออมันปีนให้ถูกต้อง เออชิบหายเรารัดคิวนี่ว่ะเดี๋ยวให้ปืนไปก่อน ปืนไม่ใช่ทางนั้นปืนทางนี้
ปืนผิดทางปืนปืนปืนอีกทางหนึ่งปืน
ไม่ใจทาง ไม่ใจทาง
เดินมานี่เดินมานี่เดินมากันเดินมา
เฮ้ยได้ใจได้ทางแล้วด้วย
เออ
ทางมันดูไม่ดีเลยนะ
ทางที่ดีคือทาง อีทางนั้น
เราไปทางเราไปทางที่เราคิดว่าเราไปมาแล้วถูกต้องสิวะ
มึงอยากนอนใช่ไหมล่ะ
อ๋อเดี๋ยวมา
มึงอยากนอนใช่ไหมล่ะปืน
ฮึบ ไปโดนมันลื่นเลย
โอ้โห ถ้าตกวันนี้ไปข้างล่างเรามันไม่มีอะไรแล้วนะ
นั่นไงกูว่าแล้ว
ดึงนี่
นั่นไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้กูว่ามันได้แหละแต่ว่า
มันเป็นทางลัดแต่มันอันตราย
กูต้องกระโดดกระโหลกใหม่โอ้ย เอ้ยบูรัดคิว เฮ้ยใคร โอ้
โอ้โอ้
โอเคอันนี้ไม่มีอะไรละ
ก็ค่อยอย่าไปรีบไปดิปืน
อึ๊บ
มันก็ไปได้แหละจริงๆอ่ะ
เออนั่นดิกูก็ไปได้นะ
มันไม่มีโซ่อยู่เว้ยทุกคน
มันมี
แต่ท็อปจะลำบากคนนี้ท็อปอะท็อปจะลำบากนะ
แต่เท่ากับภูจะเราไอ้กู
อย่าเพิ่งนะไปเลยนะอย่าเพิ่งขอทดสอบก่อนทดสอบแบบไปคนเดียวไอ้ท็อปมาดิ
มันก็จะดึงเราไปทั้งหมด
ทดสอบ
มันไม่ถึงเว้ย
เฮ้ยมันใกล้ๆนะใกล้นะขอเวลาแบบ
คือมันต้องยืน
เปิ้ลทำไมดิ
ไม่ถึงว่ะ
ไม่ถึงไม่ถึง
ให้สมมติให้ปืน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แล้ว
แต่กูขอลองได้ปะเดี๋ยวรอก่อนกูขอลอง
กูยืนริมแบบริมสุดแล้วนะเนี่ย ไอ้ภูเอาใกล้กว่านี้
เอาไม่ได้
เอาใกล้แบบ
เปิ้ลไปลอง
ระดับ ระดับใกล้ระดับที่กูยืนอยู่อย่างเงี้ย
ไปกัน
ไอเออ
หนึ่งสองสามไป เอา
รอปืนไป
อะไรเอาไปเหรอ่ะ
เออ
เออ
มันถึงแต่มันถึงแบบต้องปีน
มันได้มันได้มันได้ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เอ้ยติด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 
โอ้เอา โอ้แป๊บนึง
อ่ะได้ละ
โซพันโซพัน
มันจะไปไงถึงวะมันโดดคนเดียวมัน
ลองโดด
กระโดดพร้อมกันวะ
ยังไม่ถึงเลย เสี่ยงตายไหมเสี่ยงตายไหมเสี่ยงตายไหม
ลองโดด
แป๊บนึงแป๊บนึงรอนะกูจะนับนะ สาม
เอานี้ใช่ไหม
สอง หนึ่งกระโดด อือเอ้ยเอ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เอ้ยหนึ่งนี่เหรอวะ
เอา
อืออือ
กลับมาที่เดิมเหรอ
มึงกูจะถึงนี่เหรอ
เอ้ย อย่างน้อยก็บอกกู
กลับมาที่เดิม <laughs> ที่เดิมอีกแล้วเหรอ
กระโดดได้ไหมวะกระโดดได้ไหมวะ
อีกแล้วเหรอ
ใช่
เอออย่าเพิ่งยืนถอยหน่อยได้ป่ะอยากบักอะ
กระโดดได้ไหมวะ
ไม่ได้ไม่ได้มันบักไม่ได้
ไม่ได้ปะ ไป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 
เอ้ยติดเออ
ทำไมบูมัน
ไอ้บัวลองนำปะ
ทำไมบูมันอยู่หัวแถวแล้ววะ
ไอ้บัวลองนำ
ถ้าสมมติกูนำถ้ากูนำถ้ากูนำ
รู้ว่านำรู้นำบ้าง
ไป
ฮึบ
ไอ้ภู
อึ้ง
ดึง
ให้กูดึงให้กูดึงให้กูดึง
อึ้งอึ้ง โอเคโอเค บูบูไป
เอ๊ะ
ขึ้นมาท็อปท็อป
อะไร
กูนำอ่ะ
สรุปใครนำวะ
ตา
สรุปใครมันนำวะตอนเนี้ย
ตากูตากูนำตากูนำตากูนำ
ไม่มันต้องเดินไปพร้อมกันมันจะได้นี่
ไอ้ปืนกูไม่ได้อยู่ท้ายสุดกูอยู่คนที่สาม
ไอ้ ไอ้ ไม่เออ
โดดไปเลย
นี่
มันปีนเองมันปีน
เอ้า
โอ
เอง
ปีนไม่ค่ะมันไม่ปีนให้กูมันไม่ปีนให้กู
้ย ไอ้ปืน
ปึ๊บ
เออ
กูไม่เล่นออฟแล้วความจริงต้องให้คนเล่น obby นำเพราะว่ากูไม่เล่น obby
เออเออนั่นดี
เออ
<laughs> ทำไมมันอยู่อย่างงี้วะ
อึ้ง
ดึงไอ้ปืนดึงไอ้
ดึงแล้วอ่ะดึงแล้วทำไมมันไม่ไปวะ
ปืนดึงท็อปไอ้ปืนดึงท็อปไอ้ปืนดึงท็อป
เออช่วยด้วย
ดึงแล้ว เฮ้ยมันกดดึงไม่ได้อ่ะเออนะ
นั่นท็อปนำหมด
แล้วทำไมโซ่ไปอยู่ข้างใต้วะ
ไม่รู้เฮ้ยเออวะ
ช่างมันช่างมันช่างช่างมันช่างมัน
มันจะไม่โอเคมันจะโอเคใช่ไหม
ช่างมันยังอ๋อโอเคอึ๊บ
อ่ะ
เฮ้ย
เอาเนื้อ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  เออปืนชีพมา อีกคนนึงรอไปก่อน รอแป๊บ อ่า
โอ้ยโอเค
ไปไปไปอีกคนปืนนำ
ถ้าตกรอบนี้กูจะไปนอนแล้วนะ
ไปไหนตรงขวา
กูขึ้นตามไปไม่ได้
มันก็ทางยาวเท่ากันอะ
ไอ้ท็อปมาดิอ้าว ไม่เยอะเราไปอยู่หลังสุด
คำถามคือใครนำ
ไอ้ความจริงกูกับท็อปสลับกันได้นะเว้ยแบบสองต่อสาม
ไอ้ปืนเนี่ย เออ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
มันล้างกู
ผู้หลัง โอเค
ไอ้ผูเออ
นะ
ปึ๊บ
ไอ้ดึงไปดึงไอ้ท็อปไป
<laughs> ดึงกูได้ไหมเฮ้ย
อือ ปืนชีพมา
ได้วะ
ปึ๊บ
ไป
ปึ๊บ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อกูห้อยอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยใครมันรัดคิววะ
กระโดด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 
ดึงสามคน
ไอ้ไม่ไอ้ปืนเดินไปไกลเว้ยเพราะว่ากูอันนี้ กูไม่ได้ล้างเอาไปท็อป เดินไปข้างหน้ากันได้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 โอ้ย
ทำไมกูกระเด็นอย่างนั้นนะ
รอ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 โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอยากรอเร็วก็ไม่บอกเออกูจะได้กระโดดไปได้คน
เอากู
เอ้ยเออ
เป็นเอากูเป็น ragdoll effect อะ
อย่าเพิ่งอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉย
อ่าโอเค
ใครจะนำอ่ะใครจะนำ
ๆไอ้ปืนเนี่ย
ไอ้ปืน
บูนำไปบูนำไป
ปืนนำไป
เพราะกูไม่ได้
ปืนนำ
obby ต้องให้คนเล่น obby นำ
ให้ปืนนำไปแล้วก็กูแล้วก็ภูแล้วก็บูเนี่ย โอเค
แต่จะเดินไงวะเนี่ยประเด็น
ไป
หรือเขาให้เหยียบ
เราจะ
เดี๋ยวนะเป็นงนะขอลองนี่ก่อน
ไม่ถ้าปืน
ทำโซ่
จากรู้ว่าอยาก
ทำโซ่จริงๆนี่
ถอยถอยถอย
ฮะ
ทำโซ่จริงๆไปยืนนู่นดิ
ทำอะไร
บางเกมมันจะดึงแล้วมันจะ ฟุดไปเลย
อาจจะไม่ใช่เกมนี้ไง
ลองไปสองคนไหมแล้วให้อีกถ้าสมมติว่าเราขึ้นได้ก็ดึงอีกสอง
เออถ้าสมมติสองคนขึ้นได้มันก็จะสองคนก็ไป
ปืนไปกับกูไหม
ได้ได้ได้
ไปกับกูไหม
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
หนึ่งสองสาม
ไป
โอ้ยไม่ได้
ดึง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 
ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวดึงมา
ไม่ได้อ่ะเอ้าแล้วปืนหายไปไหน
อยู่ข้างใต้ <laughs> อยู่ข้างใต้
อยู่ข้างใต้
เดินเดินมาริมริมดิ
ลองลังดิไอ้ปืนไฟเลย
ริมซ้ายไปริมซ้ายริมขวาสักที่หนึ่ง
มันลังกู
ลองลังดึงลังลังลังไอ้ท็อปลังเลยลังเลย
อ๋อมันเดิ
ไอ้ท็อปโดด
นไปไม่ได้อ่ะ
ไอ้ท็อปโดดใหม่ไอ้ท็อปโดดใหม่งั้นไอ้ท็อปโดดใหม่
ไอ้ท็อปโดดลงมาโดดลงมาโดดลงมา
เอ้ามันกู ragdoll effect อ่ะไอ้เหี้ย
งั้นท็อปโดดใหม่
เออได้ละ
โอเค เอ้ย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 เชี่ย
No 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 man อ้าว
โอ้ย
งั้นเรา
ดึง ปืนดิ ดึงดิดึงดิโอเค
สองคนนะ
มันไม่ถึงปืนคนเดียวยังไม่ถึงเลย
ลองก่อน อันซ้ายสามสองหนึ่งไป
อ๋อถึงมันถึงมันถึงมันถึง
โอ้โหแล้วบู
มันถึงแต่ต้องโดดพร้อมกันอ่ะ
เออมันต้องเดินพร้อมกันเพราะฉะนั้นก็
เอาสี่คนเลยเหรอ
เออสี่คนต้องสี่คนเลย
ตรงกูอะ
เอางี้ทุกคนเรียงหน้ากระดานให้ปืนอยู่ขวาสุดแล้วตามด้วยกูแล้วก็เป็น
หน้ากระดานได้ไงเอามาซ้อนกันเลยแล้วก็โดดไปพร้อมกัน
ไม่เอามันจะสับสนนะเว้ย
เอามันซ้อนกันนี่แหละ
ไหวอ่ะ
สอนกันก็ได้
เออซ้อนกันเนี่ยระวังนะระวังตกนะ อันซ้ายเตรียมตัวซ้าย
เอาหนึ่งสองสามไป
อุ้ยอุ้ยคือได้โอ้ย
เอ้ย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 กูขึ้นได้แล้วโอ้ยเอ้ย
โอ้ เออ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 
เฮ้ยไปไหนไปไหนมานี่มานี่
ไม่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  เออ
เราก็ไปที่เดิมอีกแล้ว
กลับมาที่เดิมอีกแล้ว
รอบ ที่เท่าไหร่ไป speedrun เดินไปพร้อมกันเนี่ยเดินไปเป็นก้อนเนี่ย
เออไปเดินไปไปก่อนเออไปไปก่อนเลย
ไม่สน
เอาใครไปเอาใครเอาไอ้ภู ดึงไอ้ภู
เออ
เอาหายไปไหนแล้ว
ไปไปก่อนไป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 
เออ เลย
ไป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 
ไม่กลัวแล้วกระโดดกระโดดอะไร
เอาเฮ้ยอะไรเนี่ย
ไม่ต้องกลัวแล้วโอ้ย
เดี๋ยวก่อน
Ragdoll effect
เออ
อ่ะ
อยู่นิ่งๆดิ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
เจเจบุ๊ก
มึงต้องดึงกูก่อนไอ้ปืนอ้าวอ้าวอ้าว
ๆเราเห็นอะไรข้างล่างไหม
เย่ได้เวลาไปนอนแล้วได้เวลาไปนอนแล้ว
ไปดูไปนอนละไม่ไหวละ
ได้เวลาไปนอนแล้ว
เอ้
นอน
ย
กูไม่ได้ไปนอนแล้วไอ้สัตว์